สวัสดีครับ อาจารย์อิทธิจิต ศิษย์โหรฟันธง วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ เป็นเช่นไร ติดตามชมครับ การเงิน ช่วงเวลานี้จะต้องลำดับความสำคัญในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ดี การใช้เงิน เงินสด เงินหมุนเวียน เงินสำรอง ต้องมีการวางแผนครับ เหตุเพราะจะมีเกณฑ์แห่งการขาดสภาพคล่อง หากท่านวางแผนอย่างดีแล้ว ปัญหาจะได้ไม่เกิดขึ้นครับ การงานจะมีโอกาสที่ดีที่ได้รับจากผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้า ให้คุณต้องรับผิดชอบในโครงการเก่า แต่ถูกนำมาปัดฝุ่นใหม่ ดังนั้นงานนี้เป็นงานที่มีความท้าทาย และขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้แสดงศักยภาพออกมาครับ เสริมมงคล บูชาเหรียญพระราหูเทวีโชค และทาสุดยอดสีพึ่งฟันธง พระแม่รัศมีรุ่นสมปรารถนา ให้พลิกร้ายกลายดี ส่งเสริมให้เกิดโชคลาภ เมตตามหาเสน่ห์ เจรจาสิ่งใดประสบความสำเร็จครับ ความรัก คนมีคู่ ช่วงนี้คู่ครอง คนรัก จู้จี้ จุกจิก คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ ขวางหูขวางตาไปหมด ดังนั้น ห่างกันสักนิด ห่างกันบ้าง จะได้คิดถึงซึ่งกันและกัน คนโสด เนื้อหอม มีเด็กๆเข้ามาลุมล้อม มาหยอดคำหวาน ระวัง คุณอาจจะคิดไปเองก็ได้ สุขภาพ ช่วงนี้หากต้องเดินทางไปไหนมาไหน ควรต้องระมัดระวัง อุบัติเหตุเกี่ยวกับการเดินทาง ความร้อน ฟืนไฟ ควรจะต้องตั้งสติ ระมัดระวังไม่ประมาทครับ สังเกตสิ่งรอบข้าง รอบตัวเป็นพิเศษ จบการพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ สวัสดีครับ